สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออนงอายุ ห้าสิบสอง ปี ปัจจุบันทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็ขายอาหารที่ตลาดที่ภูเก็ต เมื่อหลายปีก่อนวันนี้สุขภาพของดิฉันปกติไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมาก มีอยู่วันหนึ่งคืออยู่ๆตั้งแต่มันเริ่มเริ่มมีอาการเหมือนกับเราจะเริ่มเดินลำบากเดินไม่คล่องตัวเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าลักษณะงานของฉันเนี่ยต้องยืนต้องยืนขายของแทบทุกวันเลยอะแถมอายุก็มากขึ้นด้วย หัวเข่าก็เริ่มเสื่อมตามวัย มันเป็นเวลามาสิบกว่าปีแล้ว ระยะแรกๆก็ปวดเล็กๆน้อยๆปวดตามข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตอนหลังมาก็เริ่มปวดเข่าปวดไหล่ มันเจ็บปวดขึ้นปวดปวดขึ้นแบบนานๆเข้าจนแบบมันเริ่มมีเสียงก๊อบแก๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาคิดว่าเออมันน่าจะเป็นเรื่องปกติ คราวนี้มันไม่ใช่ละพอสองสามวันเริ่มเจ็บอีกแล้ว เริ่มปวดอีกแล้ว ขยับเข่าทีไรก็โอ้โหเจ็บทุกที ปวดจนแบบอธิบายไม่ถูกอะค่ะ จะยืนแบบอะไรเนี่ยจะต้องยืนแบบพักขาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบรู้สึกลำบากมากทำยังไงดี เวลาจะลุกขึ้นยืนเนี่ยเราก็ต้องจับให้มันมั่นคงก่อน แล้วค่อยๆลุกขึ้นมาทำอะไรมันมันไม่สบายเหมือนเมื่อก่อนนะคะค่ะ แล้วมันก็เจ็บขาลามไปถึงน่อง โอ้โหแบบเวลายืนเนี่ยมันแบบยืนไม่อยู่อะมันแบบโซซัสโซเซเพราะเราปวดขาค่ะเออทำอะไรก็แบบเจ็บปวดไปหมดมันเป็นหลายๆครั้งเข้าอะแล้วงานของเราเนี่ยมันก็ต้องยืนทุกวันขายของขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเข่าพอมันเริ่มมันดังเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วยิ่งอากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ยหนาวหนาวร้อนๆเงี้ยโอ้โหอากาศเย็นเนี่ยจะเริ่มปวดเลยค่ะ ปวดเป็นระยะระยะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะปวดมากจนแบบต้องหยุดขายของหยุดอยู่บ้านเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยเราก็กังวล เพราะว่า งานหลักของเราขายเนี่ยเนี่ยคือแบบเงินที่เราจะต้องค่าใช้จ่ายที่บ้านนะคะมันก็ที่เราขายของนี่แหละ พอป่วยเสร็จชีวิตเริ่มแบบพลิกผันแล้ว อารมณ์ก็หงุดหงิดโกรธง่ายทำอะไรมันก็เจ็บปวดรู้สึกแบบไม่สบายอะค่ะ อยากจะนอนพัก แต่พอนอนเสร็จมันก็หลับไม่ได้อะเพราะมันปวดขา มันนอนไม่เต็มอิ่มอะค่ะเออเพราะเวลาแบบเราจะลุกขึ้นมา จากที่นอนเราก็ต้องมาฝึกเดินก้าวสองก้าวทรงตัวให้ดีๆก่อน เราถึงจะเดินได้ พอเสร็จเข้ามันก็ไม่ไหวแล้ว ก็เลยไปหาสมุนไพรมากิน แล้วก็เอาพลาสเตอร์ ซื้อพลาสเตอร์มามาแปะตรงไหนปวดแปะแปะแปะไม่ว่าจะเป็นเข่าเป็นไหล่โอ้โหกลิ่นนี่แบบตลบอบอวนไปหมด เช้าวันนั้นฉันตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปขายของในขณะที่ฉันกำลังเข็นรถผ่านเข้ามาในซอยนั่นน่ะอยู่ๆขาฉันก็ทรุดลง โอ้โหกระแทกลงพื้นแบบปวดมากอ่ะต้องลงไปนั่งเลยฉันก็โทรศัพท์หาลูกชาย บอกให้ลูกชายอ่ะมารับไปหาหมอที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าฉันเนี่ยเป็นข้ออักเสบรุนแรงเป็นถึงระดับสามแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงข้อเข่าอ่ะไอ้เจลอ่ะมันหมด มันก็เลยทำให้เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วทำให้แบบมันรวนไปต่างๆนานาเพราะว่าอากาศเปลี่ยนฉันก็วูบวาบวูบวาบในการแบบเหมือนจะเป็นไข้อย่างเงี้ยคุณหมอบอกต้องไปกินยาแล้วก็ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยทำไมอย่างนั้นเนี่ยคุณจะต้องได้รับการผ่าตัดโอ้โหเราก็กลุ้มใจ เพราะว่าถ้าผ่าตัดปุ๊บเนี่ย ใครจะมาขายของอะชีวิตมันก็ต้องลำบาก รู้สึกกังวลมากเลยอะจะทำยังไงดีนะลูกของฉันก็เห็นว่าแม่เจ็บกังวลก็เลยหาวิธีรักษาเผอิญไปเจอยาเม็ดฟู่ Boca ซึ่งคนที่รู้จักที่โรงพยาบาลน่ะแนะนำมาแม่เขาก็เป็นเกี่ยวกับปวดข้อปวดกระดูกปวดอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็ไม่กล้ากินกลัวจะเป็นกระเพาะอ่าลูกก็เลยบอกว่ามันเป็นยาเม็ดฟู่สมุนไพรเออเห็นเป็นสมุนไพรก็เลยกล้ากินพอกินเสร็จโอ้ไอเข่าเสื่อมเข่าอะไรต่างๆเนี่ยเขากินหายมานักต่อนักแล้วพบว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆแล้วแถม กลิ่นของมันนะก็มีกลิ่นแบบกลิ่นโสมดื่มก็ดื่มง่ายอ่าอาการปวดอะไรเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ย บวมอาการปวดเข่าของฉันเนี่ยปวดน้อยลงอ่าแล้วเสียงไอ้ที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรพวกเนี้ย มันก็เบาน้อยลงไม่คิดเลยว่ามันจะหายเร็วขนาดนี้พอเสร็จฉันก็กินต่อกินต่อพอพอมาอีกเดือนหนึ่ง ขาที่บวมที่อะไรอย่างเงี้ยมันหายหมดเลยไม่น่าเชื่อจนแบบทุกวันเนี้ย ไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเลยการเจ็บเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีฉันดีใจมากเลยอะที่แบบอาการทรุดอาการปวดขาอะไรต่างๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยอะตอนนี้ยืนนานๆนะอาการปวดเข่าที่ยืนไม่ไหวอะไม่มีละโดยเฉพาะเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรเนี่ยหายไปเลย Boca เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระดูกและข้อที่ฉันตามหามานานแล้วใช้มาสองเดือนกว่าแล้วอย่างวันนี้ยืนขาตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยขาเนี่ยยืนแบบปกติมากไม่รู้สึกปวดอะไรเลยดีมากจริงๆอากาศจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกสบายไม่ปวดขาไม่ปวดเมื่อยไม่จำเป็นต้องไปนวดตื่นเช้ามาขึ้นบันไดยืนเดินอะไรโอ้ปกติมากการนั่งการยืดย่อขาอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดขาเนี่ยยืดได้ดีมากนะ Boca เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคกระดูกอย่างแท้จริงไม่เจ็บไม่ปวดเคลื่อนไหวสบายรวดเร็วเกตอนนี้ฉันก็ไม่ได้หยุดขายของเลยฉันก็ขายของของฉันปกติทั้งวันอ่า แล้วยิ่งกลางคืนนะเดี๋ยวนี้โอ้โหฉันหลับสบายมากไม่ต้องมาตื่นกลางค่ำกลางคืนคือสุขภาพเราแข็งแรงเนี่ยจิตใจเราก็สบายมีความสุขไม่ต้องกังวลใดๆ Boca ตัวเนี้ย มันวิเศษมากๆจริงๆอ่าฮะโรคเสื่อมโรคอะไรเกี่ยวกับหัวเข่าอะไรของฉันเนี่ย หมดกังวลไปเลยฉันมีความสุขมากที่ได้เจอตัวเนี้ยสิ่งที่ดีที่สุดคือพอกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยกระดูกและข้อเข่าอะไรเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงเจลมันเสียงก็ไม่ดังก๊อบแก๊บแล้วตอนนี้สมบูรณ์ดีถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยดีใจมากมาเจอ Boca ตัวเนี้ยสุดยอดจริงๆการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันดีกับสุขภาพด้วยและทำให้อารมณ์ฉันอ่ะดีมากรู้สึกเหมือนกับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติไม่ได้ปวดข้ออะไรมหัศจรรย์มากๆก็ต้องขอขอบคุณ Boca ที่ทำให้ฉันรู้สึกประทับใจฉันยังฉันอยากจะตัดสินใจแบ่งปันไอ้สิ่งที่ดีๆให้คนรอบข้างฉันว่ามันได้ผลดีจริงๆดังนั้นฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่ Boca ตัวเนี้ยหวังว่ามันจะช่วยได้สำหรับคนที่แบบต้องทุกข์ทรมานกับการเจ็บปวดอาการกระดูกและข้ออะไรเนี่ยมันจะหายไป Boca เนี่ย number one จริงๆจ้ะ